วันนี้นะครับเราจะมาทดสอบตัวเซ็นเซอร์ ABS ของ รถจี๊ปกันนะครับ จริงๆก็ใช้กับ ใช้หลักการนี้กับ รถทั่วไปก็น่าจะได้นะครับ นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ดีนะครับเป็นด้านหน้า นะครับมือสองญี่ปุ่นที่ซื้อเก็บมาไว้เป็นอะไหล่นะครับ บางคนมีปัญหาว่า ABS โชว์ ตอนรถวิ่ง นะครับหรือออกตัว นะครับพอสแกนแล้วก็จะเจอว่า เซ็นเซอร์ที่ล้อไม่ว่าจะล้อหน้าซ้าย หน้าขวาหรือหลังซ้ายหลังขวามีปัญหานะครับ แต่พอจอดรถสตาร์ท ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ ABS ก็ดับไปพอวิ่งอีกก็ขึ้นอีกนะครับ บางทีมันอาจจะเป็นตัวเซ็นเซอร์เนี่ย เสียนะครับเซ็นเซอร์ ABS นะครับ จะวัดยังไงนะครับวัดโดยการ ตั้งมิเตอร์นะครับ ตั้งมิเตอร์เป็น ค่าความต้านทานเป็นโอห์มนะครับใช้โอห์มมิเตอร์นะครับ ใช้ดิจิตอลมิเตอร์ก็จะเห็นได้ชัดนะครับ ความต้านทาน เซนเซอร์ ABS ที่ที่ปกตินะครับอยู่ประมาณ range นี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง เค หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับแล้วแต่นะครับประมาณนี้ ถ้าขึ้นมากกว่านี้คือ เซ็นเซอร์ขาด นะครับถ้าขึ้นใกล้ศูนย์โอห์มเซ็นเซอร์ช็อต นะครับถ้าได้เท่านี้คือ เซ็นเซอร์ ยังปกติ นะครับแต่มันมี trick shot ก็คือว่า ถ้ารถวิ่งนะครับมันก็จะมี สัญญาณส่งไปที่ตัวควบคุมนะครับ สัญญาณตัวนี้จะต้องเป็นขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแม่เหล็กตัวนี้ นะครับ มาวนมาวนที่เซ็นเซอร์ ครับ สังเกตนะครับ พอผมเอาแม่เหล็กนี้วนเห็นไหมครับ ค่าความต้านทานมันเปลี่ยนไป นะครับมันเปลี่ยนมันวิ่งนะครับ มันวิ่ง นะครับถ้าวิ่งแบบนี้ นะครับ ก็แสดงว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้ใช้งานได้ปกติ นะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถเอาไปทดสอบกับรถที่เซ็นเซอร์เสียที่บอกว่าวิ่งแล้ว เซ็นเซอร์โชว์ ว่าล้อหน้าล้อหลัง นะครับไม่ซ้ายก็ขวามีปัญหาเราก็ ถอดเซ็นเซอร์มาเช็คอย่างนี้ได้ว่าเซ็นเซอร์เราเสียไหมอย่างแรกคือวัดความต้านทาน นะครับ อย่างที่สองก็คือวัดสัญญาณนะครับที่เขาจะส่งไปยังกล่องเนี่ย ง่ายๆนะครับ มิเตอร์เข็มก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ชัดเท่ามิเตอร์ดิจิตอลนะครับเห็นไหมครับพอแกว่งไปแกว่งมาเนี่ย นะแกว่งกับ คือพอขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็กเนี่ย มันจะมีสัญญาณคือนี่ประหนึ่งเหมือนกับประหนึ่งตัวนี้เป็นเหมือนเฟือง ABS ที่ล้อนะครับ นะครับมันก็จะวิ่งไปวิ่งมานะครับ แต่ถ้าเอาแม่เหล็กมาตัดแล้วเนี่ย ความต้านทานไม่เปลี่ยนนะครับ แสดงว่าเซ็นเซอร์นั้นเสียนะครับ ขดลวดภายในอาจจะมีปัญหานะครับ ก็คือสัญญาณไม่ส่งไปที่กล่อง ABS เพราะฉะนั้น ABS ก็โชว์ขณะที่ออกตัวหรือรถวิ่งนะครับ ดับเครื่องสตาร์ทใหม่ ABS ดับออกตัวอีกขึ้นอีกนะครับ เป็นที่เซ็นเซอร์เสียนะครับที่ล้อนะครับ ก่อนที่จะถอดตัวไหนว่าเซ็นเซอร์ข้างไหนเสียก็คือต้องมีเครื่องสแกนนะครับ เครื่องสแกนก็จะบอกว่าเซ็นเซอร์ล้อด้านไหนมีปัญหานะครับ แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือการวัดและก็การตรวจสอบเซ็นเซอร์ ABS นะครับ ของเราก็คือของ Jeep นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ คลิปดีๆจากบ้านจี๊ปจรัญสามสิบเจ็ดครับ